คนที่มีองค์เทพคุ้มครองจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าลี้ลับ กับอาจารย์โซค่ะ วันนี้อาจารย์จะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของคนมีองค์ คุณเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมบางคนถึงรอดตายหวุดหวิด ทำอะไรก็มีคนช่วย มีโชคแบบไม่คาดฝัน หรืออยู่เฉยๆก็มีพลังแปลกๆเข้ามาในชีวิต บางทีอาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่มีองค์คุ้มครองโดยไม่รู้ตัว คำว่าองค์คืออะไรไม่ได้หมายถึงรูปปั้นหรือเทพอย่างเดียวค่ะ แต่มักจะหมายถึงดวงจิตหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคุ้มครอง เช่น องค์เทพฮินดู ก็จะมีพระพิฆเนศ พระแม่อุมา พระศิวะ พระแม่ลักษมี พระแม่กาลี สำหรับเทวดาไทยก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ พระอินทร์ และยังมีเทพองค์อื่นๆที่พบกันในวัดบ้านเรานี่เองค่ะ หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์สายวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ บางคนจะมีองค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด บางคนเปิดองค์ตอนโต บางคนมีองค์แฝงโดยไม่รู้ตัว และคนที่มีองค์เทพคุ้มครองจะมีลักษณะอย่างไร วันนี้อาจารย์โซจะมาบอกค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะขนลุก เพราะหลายข้อมันอาจจะตรงกับคุณก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีองค์คุ้มครอง จะเป็นคนดวงแข็ง รอดจากอุบัติเหตุเฉียดตายหลายครั้ง ฝันเห็นองค์เทพซ้ำๆ โดยเฉพาะพระพิฆเนศ พระพรหม พระนารายณ์ หรือสายพระแม่ คนเหล่านี้จะไม่ค่อยถูกกับสถานที่สกปรก สถานที่อัปมงคล หรือมีดวงวิญญาณแรงๆ ชอบอยู่คนเดียว รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนปกติทั่วไป มีเซนส์แรง อยู่ดีๆก็รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า รู้ถึงพลังงานบางอย่าง บางคนก็ฝันแม่น ช่วงที่ทุกข์หนัก มักจะมีเรื่องช่วยชีวิต มีปาฏิหาริย์แปลกๆเกิดขึ้น รอดตายหวุดหวิด นี่ก็เป็นลักษณะเบื้องต้นสำหรับคนมีองค์ แล้วเราอ่ะจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าเราเป็นคนมีองค์ ลองเช็ค สาม วิธีนี้ดูค่ะ ข้อหนึ่ง ผ่านความฝัน ฝันเห็นเทพเจ้ามาบอกชื่อ หรือฝันเห็นวัตถุมงคล ของโบราณ โบสถ์วัด หรือการสวมเครื่องทรง สอง การสื่อผ่านร่าง เวลามีคนพูดถึงเทพบางองค์ จู่ๆก็จะมีอาการขนลุกน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัว ข้อสาม ช่วงเวลาทำสมาธิ คุณจะเห็นรูปองค์เทพลอยมาในใจ หรือในนิมิต อีกช่องทางหนึ่งก็สามารถไปตรวจเช็คกับอาจารย์ที่เป็นสายญาณในการเปิดองค์ หรือหมอเปิดญาณก็ได้ค่ะ บางคนจะช่วยดูให้ว่าเรามีองค์จริงไหม และเป็นเทพองค์ไหน ฟังมาถึงตอนนี้หลายท่านคงจะนึกถึงอาจารย์โซใช่ไหมคะ ว่ารับเปิดองค์หรือไม่ จริงๆอาจารย์ก็มีเซนส์ในการเปิดองค์ได้ แต่จะไม่ค่อยเปิดให้กับทุกคนค่ะ ต้องเป็นคนที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่น ตั้งมั่นในการสร้างคุณงามความดีจริงๆ อาจารย์ถึงจะตรวจให้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณก็ต้องระวังไปหาผู้ที่มีชื่อเสียงจริงๆ ที่เขารู้จริงๆ ไม่ฉาบฉวยอาจจะเสียเงินให้กับบรรดาหมอดูก็ได้ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามใช่ไหมคะ ถ้ามีองค์แล้วจะเกิดปาฏิหาริย์อย่างไร สำหรับคนที่มีองค์นะคะ จะมีแรงบุญมากขึ้น ทำบุญแล้วเห็นผลไว คิดอะไรมักเป็นจริง ขอพรองค์เทพจะช่วยดลบันดาลให้ เวลาเจอกับภัยมักมีมือที่มองไม่เห็นมาคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าละเลยองค์ เช่นการดื่มเหล้าเที่ยวมั่ว ทำผิดศีล รังแกเพื่อนมนุษย์ คดโกง คิดไม่ดีกับคนอื่น คิดจะทำร้ายคนอื่น อาจจะเกิดผลองค์กระทบ เช่นการป่วยซ้ำซาก ทำอะไรก็ล่มจมไม่เจริญค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจึงต้องมีวิธีการดูแลองค์ที่คุ้มครองเรา หากคุณมีองค์จงดูแลเหมือนเพื่อน หรือครูผู้คอยคุ้มครองเราค่ะ หมั่นสวดมนต์ชื่อองค์เทพนั้นๆ เช่น คุณนับถือพระพิฆเนศก็สวดพระคาถาโอมสีคเนสายะนะมหา หรือคุณนับถือพระแม่กาลี ก็สวดพระคาถาโอมกาลีโอมแบบนี้เป็นต้น การจุดธูปบูชาทุกวันพระหรือวันเกิด ถือศีลทานมังสวิรัติหรือทานเจถวายเทพ งดเว้นของต้องห้าม เช่น เลือดดิบ เหล้าเบียร์ ของคาวรุนแรง ทำบุญบ่อยๆ เพื่อเติมพลังให้กับเทพที่คุ้มครองเราอย่างต่อเนื่อง การที่จะรักษาองค์เทพที่ปกปักคุ้มครองนั้น หนึ่งเลยค่ะ คุณก็ต้องมีจิตใจที่รักและศรัทธาท่านด้วยจิตใจจริงๆ ไม่ใช่เพียงเพราะอยากจะมีอยากจะได้ อยากจะร่ำอยากจะรวยในความโลภครอบงำนะคะ จงรักและศรัทธาท่านเปรียบเสมือนท่านเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนแบบมหาศาลเลยค่ะ แต่อาจารย์โซขอบอกก่อนนะคะ คนที่มีองค์ไม่ได้แปลว่าจะโชคดีเสมอไป ถ้าไม่รู้จักรักษา พลังงานที่เคยคุ้มครองก็อาจกลายเป็นสิ่งที่ย้อนมาทำร้ายตัวเราได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองมีองค์หรือไม่ ใครที่รู้ว่าตัวเองมีองค์เทพอะไรคุ้มครอง ลองคอมเมนต์ใต้คลิปบอกอาจารย์โซนะคะ หากท่านสื่อสารผ่านอาจารย์โซมา อาจารย์จะคอมเมนต์ตอบกลับคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณชอบเรื่องเล่าลี้ลับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ เพราะเรื่องต่อไปอาจทำให้คุณขนลุกยิ่งกว่านี้ กดกระดิ่งไว้ เผื่อวันไหนองค์ท่านอยากมาเยือนคุณก่อนใครค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์โซขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะ